โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบอุปกรณ์ยึดเหนี่ยวทางรางแบบFastening Insert Pull Out Test นะครับ มีการติดตั้งตัวกระบอก Actuator นะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ Verify ให้ออก ได้ แท่นตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วตัวหมอนรองรางรถไฟนะครับ เราก็จะมีการยกเข้ามานะครับ จัดตั้งให้ได้ตัว center ของตัวการทดสอบ Pull Out Test นะครับ ยึดตัว Support นะครับสำหรับการยึด ตัวหมอนรองรางรถไฟนะครับ ให้แน่นนะครับ ด้วยน็อต stud 4 ตัวนะครับ เสร็จแล้วติดตั้งตัวสัญญาณวัดสัญญาณ LVDT นะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ มีการติดตั้งตัวอุปกรณ์วัดสัญญาณต่างๆ แล้วเรียบร้อยนะครับ มีการเชื่อมต่อสายสัญญาณนะครับ ตัวเซนปลั๊กต่างๆเนาะ ติดตั้งให้ตรงตามหมายเลขนะครับ ตัวรับสัญญาณ LVDT 1-8 นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ให้แน่นนะครับ ทั้ง 4 ตัว เราก็ไล่ทำทั้ง 4 ตัวนะครับกันเสร็จแล้วที่ด้านตัวของอุปกรณ์ นะครับ ก็จะมีเป็น connector เหมือนกันก็ใช้เสียบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น part ของการ ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์นะครับ เปิดตัวโปรแกรม Test and Motion Plus ขึ้นมานะครับ รอให้มัน Initial เสร็จนะครับ สังเกตถ้ามันเชื่อมต่อได้ตัวเลขจะมีการขยับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมเปิดขึ้นมานะครับ จะมีตัว method ที่เราสร้างไว้ใน Favorite นะครับ เราเลือกมาเลย 1 ตัวอย่างนะครับสำหรับการทดสอบ Fastening Insert Pull Out Test นะครับ เสร็จแล้วกด Open ตัวนี้จะเป็นการสร้างเงื่อนไขของการทดสอบไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการสร้างเงื่อนไขอ้างอิงตามมอก2528 เล่ม 3 ปี 2553 นะครับ สำหรับการทดสอบ Fastening Insert Pull Out Test นะครับ เงื่อนไขที่ 1 นะครับ เป็นการ preload นะครับ ที่โหลด 0.5 กิโลนิวตันนะครับ ด้วยความเร็วคงที่ 5 มิลต่อนาที นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างการทดสอบมาว่าให้เพิ่มแรงดึงวัสดุ ฝั่งยึดนะครับ ที่แรง 20 กิโลนิวตันนะครับ ด้วยความเร็วคงที่ 5 มิลต่อนาที นะครับ แล้วก็ให้โฮไว้เป็นเวลา 3 นาที นะครับ แล้วคลายแรงออกนะครับ กลับมาที่ตำแหน่ง0นะครับและทำการทดสอบซ้ำอีก4ครั้งรวมทั้งหมดเป็น5ครั้งครับในเงื่อนไขตัวนี้ก็คือเป็น cycle นะครับเป็นการนับจำนวน ในกรณีที่ cycle น้อยกว่า5นะครับมันจะทำวนลูปกันไปจนครบจำนวน5นะครับ และหยุดการทดสอบ นะครับ โอเคเชื่อมต่ออุปกรณ์ทุกอย่างนะครับตรวจสอบ ความปลอดภัยที่ตัวกระบอก actuator และตัวอุปกรณ์ยึดเหนี่ยวต่างๆนะครับเสร็จแล้วกด on pump นะครับ ถ้ากด on pump แล้วนะครับสังเกตที่ตัวชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัว pressure ของตัวน้ำมันไฮดรอลิกจะเพิ่มขึ้นนะครับ เสร็จแล้วกด high pressure นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเริ่มการทดสอบนะครับสังเกตว่าตัวอุปกรณ์ ตัว LVDT นี้เราต้องเซตค่าให้เป็น0นะครับโดยกดที่ tare นะครับตัว T ให้เป็นตัวสีแดงนะครับ หรือกด tare ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับในส่วนของโหลดกับ XH นะครับก็คือระยะการเคลื่อนที่ ต่อไปเป็นเริ่มการทดสอบนะครับกดที่ Start Test นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการกรอกรายละเอียดของวัสดุการทดสอบชื่อข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเป็นข้อมูลในการ รายงานผลนะครับ ตอนนี้เริ่มการทดสอบแล้วนะครับ สังเกตที่ ตัวระยะนะครับมีการเคลื่อนที่ขึ้น นะครับโหลด เริ่มขยับนะครับ นี่นะครับ เมื่อทดสอบ เสร็จ5ซีรีส์นะครับเครื่องจะหยุดการทำงานอัตโนมัติ นะครับเสร็จแล้วนะครับ ดูรายงานผลการทดสอบนะครับผ่านรูปแบบ raw data นะครับ ข้อมูล การรายงานผลแบบ raw data ก็จะมีระยะการเคลื่อนที่ของ crosshead แรงนะครับเซ็นเซอร์วัดสัญญาณ LVDT 1 2 3เสร็จแล้วตัวนี้ก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อไม่มีการทดสอบวัสดุต่อนะครับ ให้กดที่ low pressure นะครับ เพื่อปิดปั๊ม นะครับ กดที่ low pressure ก่อนนะครับทุกครั้ง แล้วก็ ปิด ปั๊มนะครับ off ปั๊ม เสร็จแล้วตัวข้อมูลการทดสอบนะครับ เราตั้งให้เป็นแบบ Auto Save นะครับ สังเกตที่ตัวซีรีส์ด้านซ้ายนี้นะครับ ข้อมูลพวกนี้ครับจะถูกบันทึกอัตโนมัติไปยังตัวโฟลเดอร์ที่สร้างไว้นะครับ อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ชื่อตัวนี้ นะครับ .scr